วันนี้ก็พบกับช่อง Rookie Fishing นะครับผม วันนี้เราก็มาตกปลาที่ บ่อบึงมารวยนะครับผมตรงแถวเส้นเลียบ มอเตอร์เวย์นะครับเส้นกาญจนาภิเษก เนี่ยครับมาวันนี้มากันหลายคนเลยครับผมน้องโฟก มีเต่าบินครับน้องตั้มนะครับผม มีพาเด็กๆมาตกปลาด้วยครับ นี่ครับแล้วก็ คิมนะครับผมลุงตั้มครับวันนี้เราจะมีแข่งขันกันสองทีมนะครับผมเป็นทีมพ่อลูกกับทีมลุงหลานนะครับผม อ่า จะแข่งกันใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวช่วงนี้ก็ซ้อมกันก่อนจะเริ่ม นับปลานะครับ ประมาณสิบโมงนะครับถึงสิบเอ็ดโมงเราจะนับว่า ใคร นำปลาขึ้นมาเยอะสุดนะครับสองทีมครับใครแพ้เหมือนเดิมครับวันนี้ใครแพ้ต้องเลี้ยงเต่าบินนะครับคนละแก้วนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวลองดู ว่าปลาจะกินดีกินดุแค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมเดี๋ยวถ่ายชมบรรยากาศให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมที่บึงมารวยฟิชชิ่งโอ้บรรยากาศดีวิวสวยครับ วันนี้ลมใช้ได้เลยครับซุ้มก็ร่มดีครับผม ผมว่าโอเคเลยซุ้ม นี่ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ผมยังไม่เริ่มเตรียมเลยวันนี้เอาชุดใหญ่มาด้วย นี่ครับน้องก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ครับฝึกไว้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาตกปลากันนะครับผม เดี๋ยวเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนี่มีตัวเล็กครับ ไม่เอาอะไรครับนั่งเล่นเกมอย่างเดียวเลยครับผม <laughs> น้องฟอร์ดครับยังเด็กอยู่ครับรอบหน้ามาเดี๋ยวไงเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ หลบเด้อ หลบ ฝูงนะครับโอ้โห กินไหมครับ กินแล้วครับ โอ้ยหลุด ไม่หลุด เบ็ดเราบีบเนี่ยครับ โอ้โหทำไมมันมาอย่างนี้เลย เนี่ยตัวแรกแต้มแรกเป็นสวายน้อยนะครับ เอาครีมมาหน่อย หนึ่งแต้มแรกครับแต่ยังไม่นับนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอลงคันพร้อมกันครับไปแล้ว เอาไม่ใช่ของเรา ของของเราจะเบ็ดเราจะบีบเงี่ยงไว้มันก็จะ แกะง่ายนะครับ ว่าช่วยถนอมปลาด้วยครับเราไม่ได้ ตกเพื่อเอาชีวิตเขานะครับผม เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวช่วงนี้ก็วอร์มไปก่อนเดี๋ยวสัก สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับแต้มกันนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราเริ่มการแข่งขันกันนะครับ เมื่อหมดเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับเมื่อสิบเอ็ดโมงแล้วเถิดห้ามปั้นเหยื่อใหม่ถ้าเกิดเหยื่ออยู่เอ่อคันเบ็ดลงอยู่ในน้ำก็คือถือว่าโอเคครับยังสามารถเอาขึ้นได้อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเก็บคันเบ็ดมาแล้วสิบเอ็ดโมงปั๊บห้ามลงคันเบ็ดแล้วนะครับเราจะนับปลานะครับ ทีมแรกนะครับทีมลุงหลานครับทีมที่สองทีมพ่อลูกนะครับ นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ พอฟอสคอยคอยถ่ายมาลูก ตากล้องนะครับน้องฟอร์ดนะครับผม หนึ่งสองสามไป ลงปั๊บก็แทบจะกินเลยโอ้ยดูครับแต่ละคนคามือกันทั้งนั้นเลยครับ ไม่ติดหรอพบ ตามมานี้มานี้ โอ้ยหลุด ไปหนึ่งครับ ไปหนึ่งครับ โอ้ยทำมาแรงมากครับ ว่าหนึ่งตัวแล้วครับเอาใหม่ครับรีบครับ เวลามีจำกัดครับ ไปนี่ลงไปกินเลยนะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหม โอ้ยหลุดสองตัวแล้วครับ เอาแล้วครับ ว้าวุ่นแล้วครับ เอาครับตอนนี้ ทีมตั้มยังไงก็ปลายังไม่ขึ้นยังไม่นับนะครับสาธุขาดครับ ขาดต่อเองครับ เอาแล้วครับ จบนะ หายแล้วฟู่ โอ้ยกินแล้ว เอาเอาเอาไม่นับแล้วครับ ใหญ่ครับ เฮ้ยชิบหายแล้วตัวใหญ่วะ เฮ้ยขาดทุนวะอย่างเงี้ย ดูดิ ตั้ม ตั้มดู ชิบหายแล้วเก็บไม่ได้ไปนู่นแล้วดิ เข้าเลยอ่ะ ขาดทุนนั่นแหละเมื่อยฟรีนะ สายยาครับ โอ้โหไปนู่นเลย ชิบหายแล้วไง เล่นกูแล้วตัวแรก งานงอกแล้วครับตัวแรกก็เล่นนะครับไม่ใหญ่ก็เกี่ยวหางครับมีสองอย่าง ออกได้ยัง ตอนนี้ใครนำตั้มนำหนึ่งแต้มนะ ได้ได้นับสองแล้วเนี่ย นี่ครับสงสัยไม่ใหญ่ครับแต่มันสู้ดีมากเลยน่าจะเกี่ยวหาง เฮ้ยเกี่ยวปากด้วยใหญ่ใหญ่ ใหญ่นะครับ เข้าปากนะครับแต่ใหญ่ด้วยนะครับ ช่วยทีช่วยทีดูดูดูสาย เฮ้ย โอ้โห
แม่ผมจะตกน้ำตายไหมเนี่ยคุณตา
ไอ้หัวช้อนหัวมัน ช้อนหัวดิ เอา เอาเลยนะ อ้าวโอเคเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้ โอ้โห ลูกนี้ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้นับกี่แต้มเนี่ย
โลละแต้ม
เฮ้ย อุ้ย เข้าป่านะครับของเราได้อะไรสองแต้มแล้ว
ห้าแต้มโอเค สองแต้ม
สองแต้มแล้วนะครับผมแต้มสองหนึ่งแล้วนะ มาแรงครับ โอ้โห โหยกไม่ได้ครับใหญ่ครับ ตัวนี้ นี่นะครับ โอเค ใหญ่นะครับ นำมานะ ตัวใหญ่เลยนะ คิมโดนแล้วครับปอกไปแผนกล้องไปเออนั่นแหละสวยงาม คิมโดนแล้วนะครับ โดน
โดนทั้งพ่อโดนทั้งลูกเลย
พอก็โดนครับไปเลยโฟกรีบลง
ไปแล้วเราช้อนไม่เถอะ
อ่าช้อนให้เขาเดี๋ยวลุงตาลงคนเดียว เอาเดี๋ยวลุงตารอช้อนก็ได้โฟกจะลงหรือให้ลุงตาลง
ไม่ครับ
สามต่อสองยังยังยังสองสองอยู่ครับตัวนั้นยังไม่ขึ้นนะครับ อย่าอย่าเพิ่งนับนะครับ หลุดครับผมเห็นไหมบอกแล้วครับ อย่าเพิ่งนับครับ
จานมัดไม่ดีอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อยู่นั่นไงเบ็ดก็อยู่ มาแล้วครับสองสองเท้าอยู่ครับ โอ้โห ดึงแรงอีกแล้วครับดึงแรงขนาด ติดเบรกไว้อย่างผู้เลยครับ ดุเดือดมากครับแมตช์นี้ครับ ลงไปกินลงไปกินครับ มาแล้วผมเดี๋ยว กดน้ำลอก เดี๋ยวฉันเร็วเร็วเร็วขึ้นก่อนนะขึ้นน้ำก่อนเร็ว สองเท่าอยู่นะครับสองเท่าเลย สามครับสามเรียบร้อยครับผม อ่ะลงไปสามเท่าครับ สามเท่าครับเอา เฮ้ยเราของสองอันเลยเขาได้เหยื่อไม่ได้เร็วโฟก ปั้นเหยื่อก่อน
เอาละครับแต้มที่สี่มาแล้วครับไอ้ลูกรัก
ลุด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  ไปไป อุ้ยลื่น ไปไปซ้ายนี่ รอดมา รอดมารอดมา รอดรอดโฟกไปด้วย รอดหรือข้าม โฟกข้ามไปโฟกข้ามมาเร็ว ยกคันขึ้นสูงดิ โอ้ยฟันกันเองครับงั้น เฮ้ยไม่ใช่ โฟกรอดมา โฟกรอดมา อ้าวไปนู่นอีกแล้ว ปลากินลงน่ะวัด เอาแล้ว กินคู่ลุงหลานครับกินคู่ลุงหลานครับตอนนี้สามเท่าอยู่นะครับ ฮะ เอาละครับตัวตัดเวลามาแล้วครับหนึ่งตัวครับ อ่ะอุ้ยลุด ลุดต่อหน้าเลย โอกาสขึ้นนำสามสามอยู่ครับไม่เป็นไรครับ เอาได้นะพวกอย่าหลุดนะ สามสามอยู่ครับ เอาละครับจะขึ้นนำไหมครับโฟก ใช่เปล่า บอกดิปลาซ้ายเลย บอกปลาซ้าย ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย วัดเบาไปนิดครับเมื่อกี้หลุด นะครับ เราต้องรีบตีครับช่วงนี้ครับ ทีมน้องตั้มครับโดนตัดกำลังนะครับ ระวังนะโป๊ก ได้ไหม ได้ปะเข้าปะโทษนะครับ อ้าวหลุดเหรอ อ๋อเท่ากับเรานำเด็กอะใช่ป่ะ สี่สามนะครับสี่สาม ฮะ พักอีกแล้ว สี่สามนะครับสี่สามแล้วนะครับ
ไม่รู้ตก
อุ้ยเย้ มาแล้วครับ ตัวที่ห้ามาแล้วครับ ฟอกฟอกฟอก เร็วเดี๋ยวรุด เดี๋ยวจะได้ห้าสี่เร็วมันเกี่ยวหางเดี๋ยวมันรุด ฟังไหม เรียบเอ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> ใครอ่ะ ที่เอ้ยห้าสี่
ห้าสี่
เดี๋ยวพักยกสักครู่นะครับอ่า เนื่องจากแต่ละคนครับสภาพสภาพสบอมเลยเปลี่ยนกฎครับตอนนี้คือทีม ทีมลุงหลานนำอยู่ ห้าต่อสี่ครับนี้เราจะวัดกันเลยครับสี่ไม้นี้ครับลงไปทีเดียวครับ เก็บเหยื่อขึ้นมาแล้วไม่กินก็คือจบครับ ดูเลยครับว่าอันเนี้ย นับเลยครับว่าใครจะ ชนะนะครับตีไม้เดียวครับรู้เรื่องครับคนละไม้
ถ้าติดไปหมดอะทำไง
ก็ก็นับไงก็นับแต้มหมดเลย
โยนเลย
เอาเลย มาหนึ่งสองสามเอาครับไม้นี้ครับ โอ้โห ลงไปก็ครับ ถวายโชคเลยครับ กินเลยไหม เอาเอาเอา เฮ้ย จบแล้วเลยไม้เดียว ได้ไหม แม่งวัดหลุด เรียบร้อยครับ หกสี่ หกห้า หกห้าครับ ยอมยัง
ผมยังเหยื่ออยู่
เหยื่อมันหลุดไปแล้ว อ่าครับเราต่อให้ครับเราเอาขึ้นเลยดีกว่าครับเราไม่สนใจแล้วครับ ยังเต็มที่ก็เสมอนะครับ ตอนนี้นำอยู่หกห้าครับ เดี๋ยวดูนะเนี่ยวัดมาปั๊บติดเลยอะมาดูนะ อุ้ย เอาละครับดูนะครับ หกห้าครับเดี๋ยวดูแล้วจะ นี่ไม่ติด เรียบร้อยครับชนะครับหกห้าครับ ผู้ชนะประเภทปลารวมนะครับ จบนะครับเราชนะแล้วโฟกไหมโฟกมานี่ นี่ครับผู้ชนะครับ หกห้าครับ นี่นะครับชมหน้าของผู้แพ้ได้พายพายลุงเต้าก่อนนะ นี่นะครับของผู้แพ้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนครับ ครับ วันนี้เราก็พักกินข้าวก่อนนะครับอาหารที่นี่น่าทานมากครับแต่รสชาติเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง แต่ดูแล้วน่าจะแซ่บหลายครับ ดูครับ อาหารที่เราสั่งนะครับน่าจะครบแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามากินก่อนขอขอตัวกินข้าวก่อนครับพักเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยว่ากันครับ นี่ครับ ช่วงบ่ายครับเราก็มาตกแบบชิวๆนะครับ ไม่มีการแข่งขันครับเพราะเราได้เต่าบินแล้วเราก็พอแล้วครับ กินหลายแก้วเดี๋ยวตาค้าง
นี่แหละแค่เป็นปลาเก็ต ว่า
ไปแล้วครับ ตั้ม ตอนแข่งไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยอะ ฮะ กินแล้วครับกินแล้วครับ ลุง เอาแล้วครับ อุ้ยหลุด ลงไปกินเลยครับผม
เอ๊ะตะกร้อผมมัดเองนี่หว่า มัดตรงนี้เองนี่หว่ามันน่าจะรูดอะ
ใช่เหรอ
นี่เอาเด็ก
เอาแล้ว
ไม่น่าท้าเลย
ลูกใครวะ
เกือบจะท้าแล้ว
<laughs>
ดีกูไม่ลั่นไป
เด็กก็ตกไปครับผู้ใหญ่ก็ตกตกพักๆเอาครับตามตามสภาพและสังขารนะครับ
รู้ได้ไงว่าปลามันจะกินอะไร
ให้มันดึงไอ้นี่ เหยื่อมันเริ่มแห้งครับเราก็จะ <laughs> มีที่คีบไหม ไปหน่อย ไหวครับ พักก่อนนะครับ ร้อนครับ นะครับน้องโฟงเอาอีกแล้วเอาแล้ว ตั้มมาแล้วครับสองคันครับ ทุ่นกับหน้าดินนะครับสองคันนี้ กินพร้อมกันเลยครับ ดูครับว่าผลจะเป็นไงใครใหญ่ๆกว่ากัน ใหญ่ไหมตั้มหลุด รู้สึกว่าตั้มจะแพ้น้องโฟกนะครับ <laughs> หลุดไปแล้วครับรวมแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะปลาตัวนิดเดียวครับแต่ว่าเปิดเบรกผ่านทำท่าเหมือนเหนื่อยอะด้วย ปลาตัวนิดเดียวทำเหมือนเหนื่อย
เนี่ยพี่กินโดนแล้วเนี่ย
ใช้ได้
สบาย
ใส่รับแขกโอ้ย แล้วกล้องหิวน้ำเหรอ เดี๋ยวบอกใจเย็นกินน้ำก่อน เอาเอาเอาเป็นไงล่ะพอเปลี่ยนลายปั๊บกินปั๊บลงปั๊บกินปุ๊บ ฮะ
กินพักก่อนเหรอ พักก่อนเหรอ
โอเคกินไว้
ตีสู้ด้วยนะ
เหรอ รถคันรถคัน เรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับวันนี้ ภารกิจที่เราไปตกปลาที่บึงมารวยนะครับถือว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อยราคาก็คือราคาอาหารไม่แพงครับรสชาติอาหารใช้ได้เลย แล้วก็ราคาคันเบ็ดก็แค่ร้อยเดียวเองนะครับต่อคันนะครับผมก็ถือว่าสนุกเลยวันนี้เป็นไงสนุกไหมโฟก
สนุกครับ
<laughs> สนุกเหมือนไม่ค่อยสนุกเลยวะ <laughs> นะครับ วันนี้ก็ทีมสรุปนะครับ ทีม ลุงหลานกับทีมพ่อลูกนะครับ ลุงหลานชนะไปนะครับหกต่อห้านะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ตรงเต่าบินดีกว่าครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ โอเคครับผมแล้วไปไปกินเต่าบินกันให้ชื่นใจนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับเต่าบินของน้องตั้มนะครับผมสุดยอดครับ